ยายบอกมึงว่าจังไหนน้ำอยู่กับผู้สอนร่อนไส้แพงบอกมึงว่าจังไหน
ขันผู้ชายจับแขนให้ว่าอยา
เออเออเออ
จับขานี่ให้ว่าหยุด
เออ
แพงก็เฮ็ดก็จังยายบอกกันได้ล่ะยาย
มึงเห็นก็ยายบอกมึงก็ไปได้ลูกกับเขาบัดนี้
ถามเบิ่ง
มึงก็ไม่ลูกกับเขาเฉย
ก็เขาจับพร้อมกันเนาะ
เขาจับความกันมึงบอกเขาว่าจังไหนแพง
ก็บอกว่าอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดจังซี่เดียว แพงก็เฮ็ดคือจังยายบอกกันได้ล่ะยาย
อีหามึงเอ้ยซ้ำบอกเขาสี่เจ้าของ
คันเขาจับพร้อมกันมึงเป็นหยังจะบ่บอกหลาน
กูเริ่มเข้า บักปอบมันก็มาสลาชีสังแม่มันจะบู
คันถือสามสิบล้านอีหลีนี่เฮาสองคนแบ่งกันคนละครึ่งรถไป
หุยคือสิว่าจังซั่น
เออวางซี่แหละแบ่งกันแล้วก็ป้ากันเลย
ป้าดเจ้าสิป้ากับข่อยอีหลีวะลอตเตอรี่นี่ข่อยก็เป็นคนซื้อเอง
ซื้อกับยาเจ้าแหละเงินข่อยไหม ข่อยให้เจ้าหาล้านไป แล้วเฮาไปทางไผทางมันเลย
โอ้หาล้านนึงวะเจ้าเว้าแบบนี้มันบ่แม่นแล้วเจ้าใจอีหลีบ่
ใจปะภาษาหาล้านบ่สิได้พอดี เอาก็เอาตัว
หวยเจ้าเว้าแบบนี้มันบ่ถือเด้บ่ใจเจ้าอย่ามาเว้าข่อยนี่มันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมื้อไหนก็บอกมา
มื้อนี้ก็ได้
สูเอ้ยกูละว่ามันหยัง จังสิถือบ่ถือดอกกันลอตเตอรี่นั่นน่ะ ทั้งนี้สิฆ่ากันแล้วผัวกับเมียน่ะ ไปแม่เมื่อแม่ มานั่งโซเลกันตายยังอยู่นี่
บ้านอยู่ไหน
ของแก
มานี่นั่งรถอะไรมา
รถทัวร์ค่ะ
ข้างๆรถทัวร์เขาเขียนว่าไง
ของแก่กูเท่
นั่นแหละรถจอดที่ไหน
หมอชิ
นั่นแหละกรุงเทพนั่นน่ะ
เอ้ากูเท่ได้ไงพี่หมอชิก็หมอชิกูเท่ก็กูเท่
ตายกูตาย
เอาใหม่พี่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มีลูกน้องอย่างนี้
ชอบโกหกเป็นผู้ใหญ่
ฮัลโหล ได้ยินอยู่บ่เท้าเป็นจังไหนอยู่บ้านอ่ะฝนตกอยู่บ่
ตกเบิดมือเบิดคืนเลยจังแม่นคักฝนนี่ก็ได้เป็นจังไดล่ะเจ้านั่นอยู่กรุงเทพน่ะใกล้สิแล้วเวียกแล้วงานแล้วบ่
เออบ่โดนดอกเป็นจังไหนล่ะลูกชายข่อยคือได้โทรมาสอแม่ฮะ
โอ้ยเพิ่นหยอกกันอ้ายกับน้องหยอกกันไปหยอกกันมาพัดตีกันอีหลีบาดนี่
เออเป็นหยังคือตีกันล่ะเป็นจังไหนล่ะ
ลูกเจ้าหันมาเตะลูกข่อยก่อนลูกเฮาก็เลยเข้าไปแยกสันดีเดี๋ยวนี้
บ่
เพราะแต่ห้ามเท่านั้นละลูกเจ้ามันบ่ยอมไอ้เจ้านั่นก็ได้ก็เลยได้แล่นใส่ลูกข่อยยองกันละบาดในสองเท้าเพิ่น
สันดอกตี
บ่มีไผยอมไผละ
ป้าดคือโพดแท้
ก็จังว่าลูกเฮาเพิ่นเข้าไปแยกออกดึงลูกเจ้าแน่ดึงลูกข่อยแน่ แต่ว่าลูกเจ้าหั่นมันก็ฟังลูกเฮาอยู่ ลูกข่อยนี่ตีลูลูใส่เขาน่ะยิสาว่าเขาหักน้องก็เพิ่นซะแล้วบักน้อยๆนี่มันใจขนาดใด